ชวนน้องๆมารู้จักการสอบ HSK การสอบชนิดนี้มีจุดประสงค์เพื่อทดสอบความสามารถด้านภาษาจีนในกลุ่มคนต่างชาติที่เรียนภาษาจีนเป็นภาษาต่างประเทศ โดยทั่วไปผลการสอบจะถูกนำไปใช้เป็นหลักฐานในการประกอบขอรับทุนการศึกษา ใช้ยื่นเรียนต่อในระดับปริญญาตรีโทและเอกที่ประเทศจีน ในประเทศไทยบางมหาวิทยาลัยก็เริ่มใช้ด้วยเหมือนกันค่ะ ปัจจุบันการสอบนี้ก็ยังคงใช้กันอย่างแพร่หลาย โดยการสอบ HSK ได้ดำเนินการโดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีนนานาชาติแห่งประเทศจีน หรือในนามฮั่นปะนั่นเอง ระบบที่ใช้อยู่เป็นระบบ 2.0 ค่ะ ซึ่งปัจจุบันกำลังมีการพัฒนาระบบใหม่เรียกว่าระบบ 3.0 การสอบในระบบเดิมจะแบ่งออกเป็น 6 ระดับ แต่ละระดับมีข้อกำหนดด้านคลังคำศัพท์ที่ต่างกัน น้องๆสามารถดูข้อมูลได้จากด้านล่างคลิปนี้ และเราสามารถเลือกสอบในระดับที่ตนเองสนใจโดยประเมินจากความพร้อมของตนเองได้เลย กล่าวคือ ไม่จำเป็นจะต้องสอบแบบไต่ระดับหรือเข้าสอบจากระดับต้นสู่ระดับสูงนะคะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ พี่เอวาก็อยากแนะนำน้องๆแบบนี้ค่ะ การสอบทุกครั้งเราจะต้องเตรียมตัวเป็นอย่างดี หมั่นทบทวนคำศัพท์ประจำระดับ อ่านเนื้อหาภาษาจีนเพื่อสร้างความเคยชินทางภาษา และที่สำคัญอย่าลืมทำข้อสอบเก่าดูบ้างทั้งนี้ก็เพื่อทดสอบตนเองในเบื้องต้นว่าพร้อมแล้วที่จะไปสอบในสนามจริงแล้วหรือยัง ถ้าผลออกมาว่าเรายังไม่พร้อมก็แสดงว่าเรายังต้องใช้เวลาเตรียมสอบเพิ่มขึ้น และถ้าใครสนใจเตรียมความพร้อมก่อนสอบ สามารถติดตามช่องของเราและลงทะเบียนเพื่อมาเตรียมตัวด้วยกันนะคะ สนใจแล้วดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ และพี่เอวาขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบค่ะ